เปิดด้วยอาซาฮิอุ้ยขนลุกเลยอะ ไม่ได้เจอเพลงใหม่น้องนาน ว้าว โว้โอ้โอ้ โจกับกีตาร์ Mad แน่ Mad แน่มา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  my love เนี่ย my love เนี่ย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องของ Petchpigz นะครับ และกลับมาอีกครั้งสำหรับคอนเทนต์ของ TREASURE คัมแบคแล้วนะครับผมสำหรับ TREASURE ซึ่งรอบนี้จะมาในเพลงแบบเบาๆ เพราะว่าคุณหยางบอกแล้วว่า น้องจะมาในคอนเซปต์เพลงแบบเบาๆ สบายๆ easy listening แล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับเพลง Last Night ครับ วู้ เปิดด้วยความหล่อของคุณอาซาฮิฮารุโตะใช่ไหม ไว้มาถึงก็คือดีเลยเวเคชั่นสุดๆ อู้ เปิดด้วยอาซาฮิอุ้ยขนลุกเลยอะ ไม่ได้เจอเพลงใหม่น้องนาน ว้าว อุ้ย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 โดนจังหวะเหรอ อุ้ย โว้โอ้โอ้ โจกับกีตาร์ จองวานหล่อมากอันเนี้ยเอาจริงๆ ว้าว อุ้ย อุ้ยโดยองอ่ะเปลี่ยนลุคสุดๆอุ๊ ท่อนแบบนี้มันต้องจองอูเนาะ Mad แน่ Mad แน่มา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  my love เนี่ย my love เนี่ย ว้าวพี่โต ไม่ชอบอะมามา my love อะ ว้าว สุดเท่พี่ซอก อุ้ยขนลุกจริงนะเนี่ย ขนลุก อุ้ยใจยอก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 ร้องเยอะมาก ไปไหนกันจ๊ะ อู้ อุ้ย จง อุ้ยเพลงดีอ่ะ สมควรแล้ว อาซาฮิเนาะ แต่งดีมากครับ อู้จงวาน วู้ ต่อกันเลยอ่ะ วิดีอะแบบ festival อบอุ่นทุกอย่างคือครบมากสำหรับเพลงนี้ My love มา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  my love ดีมาก ดีจริง เอาจริงคือชอบเลยนะ เป็นเพลงแบบชิลๆสบายๆ แต่ว่าก็ไม่ได้สบายเกินนะทุกคนสามารถฟังได้ทั้ง winter summer ก็ได้ มีความกลมกล่อมแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วก็จำง่ายมามามา my love แป๊บเดียวคือจำได้เลย ความอาซาฮิแต่งอ่ะ มันมีความแบบแบ่งท่อนเท่ากันทุกคนมีแบบ part ของตัวเอง แล้วแบบมีซีนที่ให้จำทุกคนเลย MV มันก็คือ MV แบบเรียบง่ายสบายๆ แต่เรารู้สึกว่าเป็น MV เรียบง่ายที่เขาก็ลงทุนทำแล้วก็รู้สึกว่ามันดีนะ มันมีความอบอุ่น แล้วมันก็มีความเป็น TREASURE ที่แบบหลายๆ คนคิดถึงได้ vibe เก่าๆ ของความเป็น TREASURE มา น้องๆ ทุกคนก็ทำถึงจริงๆ แล้วก็เป็นเพลง vibe ดีที่น่าจะฟังได้ทุกวัน แล้วก็เหมาะสำหรับคริสต์มาสมากๆ ก็เดี๋ยวรอมินิอัลบั้มละกันในปีหน้าที่จะออกมานะครับผม คือเชื่อมั่นว่าออกมาดีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณหยางเขาจะออกมาในเวลาที่เขากำหนดไว้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมชอบเลื่อนเหลือเกินนะฮะ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม TREASURE กันด้วยนะครับผม แล้วก็ไปปั่นวิวเพลง LASTNIGHT กันด้วยนะครับผมเพลงดีมากๆจริงๆ แล้วก็ MV ดีทุกคนหล่อมากๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมินิอัลบั้มมายังไงก็ซื้อมา unbox ให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครใจดีให้ Super Thanks กันได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของคอนเทนต์ของ TREASURE นะจ๊ะบ๊ายบาย
Last night 너와 내가 했던 말 Moonlight 너의 눈에 비친 나.